สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาที่พัทยานะคะ อันนี้โบแต่งหน้าแต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตื่นเต้นนะแบบแต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ชนะขาดเลย ก็ไม่ได้พร้อมตั้งแต่วันแรกใช่ไหมคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่เริ่มทำคลิปใหม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆซิสเตอร์คนไหนนะคะ ที่แบบว่าอยากทำช่องของตัวเองนะโบแนะนำนะคะ คือเริ่มต้นอ่ะโบต้องบอกว่าโบเป็นคนตัดเอง แล้วก็ถ่ายเอง ก็คือตอนนี้ต้องแบ่งหน้าที่กับน้องนะคะ ต้องแบ่งหน้าที่กันดีๆนะ เพราะว่าต่างคนต่างถ่ายอย่างเงี้ย ไม่มีใครเป็นพิธีกรเลยก็ไม่มีคนพูดไง ทุกคนก็จะพูดแล้วก็แพลนกล้องไปทั่วๆก็ไม่ได้ไง ใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งอะก็คือเสียง โมจะบอกว่าเมื่อก่อนเป็นคนพูดไม่ชัดทุกคนก็จะถามว่าฮะอะไรนะฮะอะไรนะ เพราะว่าเสียงโบอะขึ้นจมูก ก็คือแบบตอนนี้โบพยายามพูดอยู่ตรงไหนที่ไม่ชัดถามโบได้นะคะ แล้วมีอะไรอีกนะ การเริ่มต้นน่ะยากที่สุดเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราอะ ไม่เริ่มต้นไม่มีทางเกิดเลยจริงๆ คลิปนี้ก็คือเหมือนแบบว่าจะมาแบบมีใครเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ทุกคนนะคะเป็นแรงบันดาลใจให้โบหมดเลยนะ เช่นแบบว่าพี่ มิน ไม่ใช่ พี่มิ้น iroamalone นะคะ เป็นแบบคิดว่าพี่เขาเป็นคงเป็นแบบขวัญใจใครหลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้เที่ยวได้ไปนู่นไปทำนู่นไปทำนี่อะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างโบก็ตามพี่เขามานะคะ แล้วก็เหมือนแบบชอบไปเที่ยวแบบธรรมชาติทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย มีอะไรอีกมีใครอีกมีใคร พี่มิวนิษฐา ขอบคุณนะคะสำหรับแรงบันดาลใจของทุกคนนะคะ พวก beauty blogger หรือว่าพวกบล็อกเกอร์ต่างๆนะคะ บล็อกเกอร์ท่องเที่ยว บล็อกเกอร์ อะไรนะ โกเวนโกอ่ะ พี่ชื่ออะไรนะ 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 จำไม่ได้ จำชื่อพิธีกรไม่ได้ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่จำรายการได้นะ โบเคยทำคลิปมาคลิป2คลิปแล้ว แต่ว่าคือเหมือนแบบก็ไม่ได้มีแบบมีกำลังใจทำต่อ คือมันไม่เห็นผลเนาะ คือเราไม่รู้หรอกว่า อนาคตอ่ะมันแบบมันยังจับไม่ได้อ่ะว่าแบบเราจะแบบไปในทิศทางไหน หรือว่าเราจะแบบได้ตังค์เท่าไหร่ หรือว่าใครจะมาติดต่อเราทำงานบ้าง หรือว่าใครจะเข้ามาอะไรบ้าง คือตอนเนี้ยคือโฟกัสที่ช่องดีกว่า คือตอนที่เราพูดอะไรงง อะไรกัน หรือว่ารีวิวลดน้ำหนัก รีวิวลดน้ำหนัก
Oh yeah.
โบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย